ตำน้ำพริกมาได้
พันปีเตอร์สัน ของกินเต็มเลยว่ะ
ร้านมันอยู่ซอยนี้ป่ะ
อันเนี้ยเนี่ยร้าน
ข้าวเออ
เอาแกงถั่วแกงอย่างอื่นน่าจะกินไม่ได้ที่เป็นเนื้อสัตว์อะ ไก่ก็ได้นะ มีแกงอะไรบ้าง หรือเอานานอย่างเดียวอะ มีแกงอะไรบ้างอะคะ
แกงเนื้อ แกงแพะแกงไก่ แกงปลาค่ะ อันนี้แกงถั่ว
เอาแกงถั่ว อันไหนเป็นไก่นะคะ
ไก่หมดแล้วหรือเปล่า เหลือแค่ไก่น่องค่ะ
อ๋อ
ไก่น่อง
อ๋อ งั้นเอาแกงถั่วแล้วก็เอานานกี่แผ่น
นานนะคะ
แผ่นหนึ่งนานแผ่นหนึ่ง
ได้ค่ะ
ฟัง เนื้อ
เออติดแล้ว
ข้าวสีสี อันนี้เป็นข้าวอะไรอะคะ
ข้าวหมูค่ะข้าวหมู
อ๋อ
ข้าวมันไก่
ข้าวหมก
ข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อ
โอเค เป็นข้าวหมก น่าจะได้วันนี้ลูกแข็งให้พวกนี้ ลูกกระดูกกระดอง ขนมวง ขายยังไงอะคะขนมวง
สวัสดีครับ
เอาถุงนึง แล้วก็เอาอันนี้ด้วยค่ะ
ครับ อันนั้นก็ซาวบาท
นี่เป็นข้าวซอยทอดอันนู้นเป็นขนมวง นี่อันนี้แบบสดยังไม่ทอดนะ ไปยำกินก็ได้ ถ้าอันนี้คือใส่เครื่องยำได้เลยเหรอคะ
อันนี้ใส่ยำได้เลย
อ๋อ
อันนี้ชุดละ25 บาทครับอันนี้เป็นข้าวแรมคืน
แล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นยำเส้นแก้ว
อ๋อยำเส้นแก้ว
ยำเส้นแก้วก็เอาลำเทใส่ก็กินได้เลย
อันนี้มันมีน้ำจิ้มไหมอะคะ
อ๋อ
เอาไหม
เอาค่ะ ขอบคุณค่ะแบบกินได้เลยอ่ะ สักสองลูกอะค่ะ ได้เลย
ชอบลูกใหญ่หรือว่าลูก
ร้านขาย ไข่เนื้อ อ๋อเป็นหัวเลย เป็นหัวเลย
You can choose what you like. Okay. Can I have a
ได้เลยกิน ใช่ อันนี้อะไรอะคะ ถั่ว กินได้เลยเหรอคะ
กินได้เลยค่ะกินได้เลยค่ะ
เอาขายยังไงนะคะ
ถุงละ20 บาทจ้ะ
เอาถุงหนึ่งค่ะ ถั่วคลุกน้ำตาลปะ ถั่วลูกไก่ปะ chickpea อะ แล้วอันเนี้ยอะคะ ถั่วทอดเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าใบเกียร์อันนี้ก็
บาเยีย
แบบใบเกียร์อันนี้ก็ทำจากถั่วเหลือง
ค่ะ
โฟนแดงโฟนแดงนี่ไม่ใช่เนาะ
บาเยีย ถั่วลูกไก่
ปลาสลัดเอะ
โอเคได้แล้ว อ้าวกลับบ้านได้